สวัสดีครับ ผมจักริดแซ่เล้า ตำแหน่งวิศวกรโยธาชำนาญการ กองแบบแผนกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
รอยร้าวที่เกิดขึ้นหลังจากแผ่นดินไหว จะมีลักษณะเฉพาะหรือแตกต่างกับรอยร้าวทั่วไปไหมคะ
สำหรับรอยร้าวเนี่ยผมจะจำแนกออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะครับ รอยร้าวประเภทแรกนะครับ รอยร้าวที่ไม่รุนแรงนะครับ ซึ่งรอยร้าวประเภทนี้จะเกิดในส่วนของงานสถาปัตยกรรมนะครับ อยู่บริเวณผนังปูนก่อปูนฉาบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอยร้าวซึ่งไม่รุนแรงนะครับ ส่วนรอยร้าวประเภทที่สองก็คือรอยร้าวที่เกิดกับโครงสร้างหลักของอาคารนะครับ บริเวณเสาคานแล้วก็พื้นนะครับ รอยร้าวชนิดนี้จะมีความรุนแรงซึ่งเกิดกับโครงสร้างหลักของอาคาร ซึ่งเป็นองค์อาคารที่มีความมั่นคงแข็งแรงนะครับ เป็นโครงสร้างในส่วนของการรับน้ำหนักนะครับ อันนี้ก็จะมีความซีเรียสมากกว่ารอยร้าวที่ไม่ใช่รอยร้าวที่เกิดบริเวณงานสถาปัตยกรรมปูนก่อปูนฉาบครับ
รูปแบบรอยร้าวที่เราสามารถสังเกตได้มีแบบไหนบ้าง และเราสามารถประเมินเบื้องต้นได้อย่างไรบ้างคะ
สำหรับการประเมินรอยร้าวนะครับ ว่ารอยร้าวไหนมีความรุนแรงนะครับ เราสังเกตง่ายๆคือว่าถ้ารอยร้าวไหนนะครับ เกิดบริเวณเสาของอาคารนะครับ หรือว่าคานนะครับ อันนี้ก็ต้องหมั่นสังเกตนะครับ เพราะว่า รอยร้าวบริเวณนี้เกิดที่องค์อาคารรับรับน้ำหนักนะครับ แต่ว่ายังไม่ต้องกังวลก็คือว่าอาจจะไม่ได้เกิดในส่วนของโครงสร้างคานเสานะครับ วิธีการเราสังเกตก็คือว่าเราต้องทำการสกัดนะครับ ปูนฉาบที่อยู่บริเวณเสาและคานเนี่ยออกมาดูนะครับ ว่ารอยร้าวนั้นนะครับ ฝังมันลึกลงไปเข้าไปในเสาหรือคานหรือเปล่านะครับ แต่อาจจะเกิดเฉพาะบริเวณปูนฉาบนะครับ อันนี้ก็ต้องเอ่อสังเกตดูนะครับ ว่ารอยร้าวอันไหนเข้าไปลึกถึงโครงสร้างนะครับสำหรับรอยร้าวไหนนะครับ ที่มีความรุนแรงนะครับ เราจะดูสังเกตง่ายๆคือว่ามีความกว้างเกิน ห้ามิลลิเมตรนะครับ รอยร้าวนั้นก็จะมีความซีเรียสแล้วว่าเราจะต้องตรวจสอบดูดีๆนะครับ
พอจะมีคำแนะนำอะไรที่สำคัญสำหรับประชาชน เจ้าของอาคาร หรือผู้ที่พบปัญหานี้บ้างคะ
ครับสำหรับท่านเจ้าของบ้านนะครับ ประเมินรอยร้าวของของบริเวณผนังนะครับถ้าไม่เกิน ห้ามิลลิเมตรเนี่ยเราก็สามารถซ่อมแซมเองได้นะครับ โดยที่ไปทำร้านค้าวัสดุก่อสร้าง แล้วก็ไปดูผลิตภัณฑ์นะครับ เกี่ยวกับเคมีภัณฑ์ในการซ่อมแซมครับ แล้วก็คุยกับพนักงานที่เจ้าของผลิตภัณฑ์นั้นๆนะครับ ให้เขาแนะนำเคมีภัณฑ์ในการซ่อมแซม และวิธีการซ่อมแซม ท่านก็สามารถให้ช่าง ช่างทั่วไปนะครับทำการซ่อมแซมได้ ส่วนบริเวณที่เป็นโครงสร้างหลักเนี่ยผมแนะนำว่า ให้วิศวกรเนี่ยเป็นผู้ ออกแบบการซ่อมแซมแล้วก็ตรวจสอบดูว่าจะซ่อมแซมด้วยวิธีไหนจะเหมาะสมกว่านะครับบ้านของท่านก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับก็สามารถใช้งานได้ปกติครับ ขอบคุณครับ